หน่วยตาวิเศษ เรื่องความหมายและประเภทของขยะ ครูผู้สอน นางสาวสุมาลี เจ๊วัง หรือครู kuakreema สอนสายชั้นระดับอนุบาล2อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครู kuakreema กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ kuakreema ก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยเรื่องตาวิเศษนั่นเองค่ะ แต่ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าตาเนี่ยที่ขยับได้เนี่ยค่ะ มันเป็นตาอะไรนะ ต้องเป็นตาวิเศษแน่เลย แล้วเป็นตาวิเศษได้อย่างไรล่ะคะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆสงสัยนะคะ เรามารู้จักกับตาวิเศษกันเลยค่ะ ไปกับคุณครูกันเลยนะคะ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับขยะ เด็กรู้จักไหมคะว่าขยะนั้นคืออะไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้จักนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ ไปกับคุณครูกันเลยค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขยะนะคะ kuakreema จะมีปริศนาคำทายมาทายกับเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆฟังให้ดีนะคะ ว่าคำทายนี้คืออะไรเอ่ย ฉันอยู่ริมถนนมากด้วยผู้คน สัญจรไปมา ใช้ฉันรับของ ไม่กลาดเกลื่อนตา เด็กๆรู้ไหม ว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นใครคะ เด็กๆทายสิเอ่ย เด็กทายสิคะ ว่าเป็นอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ขยะนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับขยะกันเลยค่ะ ขยะนะคะ นั่นก็คือ วัสดุต่างๆที่ไม่ใช้แล้ว เช่น เศษอาหาร เศษกระดาษ ภาชนะบรรจุ สิ่งของที่แตกหัก เครื่องใช้เก่าๆ ซึ่งถูกทิ้งไว้ตามที่ต่างๆนั่นเองค่ะ นั่นก็คือขยะค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เด็กก็เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของขยะกันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ รู้ไหมคะว่าขยะเนี่ยมีกี่ประเภท แล้วขยะแต่ละชนิดเนี่ยต้องทิ้งลงในถังขยะสีไหนบ้างเอ่ย และสัญลักษณ์ของขยะนั้นเป็นอย่างไร เด็กทราบไหมเอ่ย ถ้าเราไม่ทราบนะคะ เรามาเรียนรู้ประเภทของขยะกันเลยค่ะ พร้อมหรือยัง ไปกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ ขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลนั่นก็คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง เช่น แก้ว ขวด กระป๋องต่างๆ โดยผ่านวิธีแปรรูปต่างๆ ก่อนที่จะนำกลับมาใช้ค่ะ ต่อไปค่ะ นั่นก็คือ ขยะเปียก ขยะเปียกก็คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ เช่น ผัก ผลไม้ หรือเศษอาหาร ที่นิยมนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้ค่ะ เพื่อในการบำรุงพืชและบำรุงดินนั่นเองค่ะ ประเภทต่อไปนะคะก็จะเป็นขยะทั่วไป ขยะทั่วไปนั่นก็คือขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง ซึ่งมีลักษณะย่อยสลายได้ยาก เช่น ซองพลาสติก กระดาษ เปลือกขนม ลูกอม หรือหลอดยาสีฟัน ซึ่งขยะประเภทนี้นะคะจะถูกนำไปกำจัดตามกระบวนการ เช่น การฝังกลบ การเผาด้วยเตาเผาขยะ เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ ขยะประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือขยะอันตรายค่ะ ขยะอันตรายอันนี้นะคะ เป็นขยะที่มีพิษ แล้วก็จะเป็นขยะที่มีองค์ประกอบที่ปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น ขวดยา หน้ากากอนามัย เข็มฉีดยา แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย เป็นต้นค่ะ เด็กๆ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ เกี่ยวกับความหมายประเภทของขยะ ดังนั้นเวลาที่เด็กจะทิ้งขยะ เด็กๆ ก็ต้องสังเกตสัญลักษณ์ และประเภทของขยะด้วยนะคะว่าเวลาเราจะทิ้ง เราจะต้องทิ้งให้ถูกที่และให้ถูกถังขยะด้วยค่ะ เอาละค่ะเด็กขา kuakreema คงต้องหมดเวลาแล้วนะคะ เด็กๆ จะเรียนรู้เรื่องอะไรต่อไปนะคะ เด็กคอยติดตามอีกเช่นเคยนะคะ เอาละค่ะ ก็คงต้องลาแล้ว อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ